นะมาแล้วพี่น้องมาแล้วขึ้นตืดตืดเลย อืม ไข่ม้วนเด้อพี่น้องเด้อ เออตื่นแต่เช้าลูกค้ามันสั่ง มื้อนี้สิมีใส่หยังแน่นอ
ไส้กรอก
ไส้กรอกลมควันนะ เออ ไส้กรอกลมควัน เออล่ะเกิดนะกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นจุดจัดจุดจัด เอ้ยเถารู้ลงไปแล้ว เอาเอามันขึ้นก่อนจ้ะ เออนะเดี๋ยวมันก็ดันขึ้นมาให้เก่าละ อืมตื้อน่ากินได้พี่น้อง เหลืองห้วยเลย อืมพุ่นหนาพุ่นหนา อันนี้เป็นอาชีพใหม่เด้อผู้ใดอยากเฮ็ด อืม การลงทุนก็บ่สูงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดอาชีพนี้ก็พากันไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ นะหน้าตามัน พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออ <laughs> นี่หน้าตางามๆสวยๆเลย เออมีประโยชน์นะครับไข่มีประโยชน์อืมให้ ลูกหลานกินไปโรงเรียนได้เลย เออผู้ใดสิเฮ็ดขายก็ได้เลยนะครับเด้อ โอ้ยผู้ใดนะ อืม มื้อนี้บ่าวเทพก็มา ว่าสิเฮ็ดให้ไปส่งหมู่นั่นแหละอืมผู้ใดอยากอะ เออ นี่เด้อวิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เออตอกไข่ป๊อกแป๊กเลย ใส่เครื่องเฮานี่ละ อืม อันนี้แม่บ้านมาบอก <laughs> ตอกไข่บ่าวเทพสิใส่ไข่เบอร์สองครับอืมในการเฮ็ดไข่เนาะ เพราะว่ามันเหมาะกับอ่า กับถ้วยเฮาพอดี อืม เห็นมากำลังขึ้นเลยกำลังขึ้นเลย <laughs> ใส่ไข่เบอร์สองแล้วก็ใส่ก็จะเป็นพวกไอ้ ปูอัดหรือว่าอ่าใส่กรอกเฮานี่แหละครับอืมใส่มัน ผู้ใดอยากก็เฮ็ดกินเบิ่ง ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับอันดับแรกก่อนสิไปขายนะลองเฮ็ดกินเบิ่งก่อนเด้อ เออ เป็นว่าเป็น อันนี้ก็สิเป็นใส่ปูอัดเลย ใส่ปูอัด โอ้ย โอ้เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ เป็นตาแซ่บพี่น้อง นี่กำลังขึ้นมาอีกแล้วกำลังขึ้นมาอีกแล้ว เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆ อ่า ไปลองเฮ็ดเบิ่งอืมเครื่องก็บ่ค่อยแพงดอกซุมื้อนี่ เออมันมีหลายยี่ห้อหลายนี่
โอ้สี่พันเก้าเลย
เออ สี่พัน สี่พันติ อืม ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับผู้ใดอยากเป็นอาชีพหลักก็ถือว่าได้เด้ครับผมว่า อาชีพหลักถือว่าได้เลยล่ะอืม ดันขึ้นมา เอ้ย อันนี้คือยาวเด้อ
เออว่ะ
หาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อืม เปลี่ยนจานได้เป็นหยัง
นี่แหละ
มันหล่น
อืม
มันหนักมันหนัก ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วเอ้ย มันใช้เวลาบ่โดนเลยพี่ครับเอ่อเฮ็ดไข่ม้วนนะ เออ ถ้าลงไปในถาหลุมแล้วก็สิประมาณสัก สี่ห้านาทีก็เด้งขึ้นแล้วครับอืม ง่ายๆครับง่ายๆอืม ง่ายๆง่ายๆอ่าตอกไข่ใส่ หยอดใส่หลุมมาเลยปักเออ บาดนี้ น้ำจิ้มเฮาก็สิเป็นพวกซอสเฮานี่แหละครับ น้ำจิ้มโลไอ้ซิดใส่ อืม จะเป็นเนยเด้อ <coughs> น้ำมันน่ะเป็นบ่ได้ใส่น้ำมันสิใส่เนยวันเถาะเออผู้ใดสิใส่น้ำมันก็ได้ใส่เนยก็ได้เออในการเฮ็ดน่ะนะ อืม ผมว่าเป็นอาชีพหลักได้เลยล่ะผู้ใด อันนี้ก็ได้มาลองเบิ่ง อาชีพหลักได้เลยครับอืม เพราะว่าตัวนี้นี่บ่ได้ บ่ได้ลงทุนหลาย เออลงทุนแต่เดียวแล้วก็กินยาวๆนะ อืมลงทุนทีเดียวกินยาวๆ อืม ผู้ใดกำลังว่างงานตกงานก็ ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับเด้อ อืมสร้างอาชีพได้สร้างรายได้ ได้เลยล่ะครับอืม บ่หยังเตะ มัน เด็กน้อยก็กินผู้ใหญ่ก็กินนั่นไหมผมว่าไหม อ่า เป็นอาชีพหนึ่งเลยล่ะอืมเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ดๆ เออ มื้อนี้บ่าวเทพก็มาบอกอาชีพใหม่เด้อ เออขายไข่ม้วนอืม ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง อ้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเห็นบ่ ไป ใส่ลงไปว่าซั่นบ่หยังก็ขึ้นมาแล้วครับ อืมนั่นงามๆเลยครับงามๆเลย งามๆเลยอืด น่ะเห็นปะ <laughs> อืม เลี้ยงดิ นั่ง ตัวเลี้ยงงามเลยล่ะอืม เลี้ยงอุ้ย น่ากินครับเล็กน้อยเห็นก็เป็นตากินอยู่ เออเล็กน้อยเห็นก็เป็นตากิน อันเรื่อง ขายเท่าไรเท่าไรนั่นก็คือก็แล้วแต่ สิพากันขายนะครับอืม ดันขึ้นเอ้ยเห็นว่าหยอดไปข้าวเดียวก็ได้ออกมาแล้วอันน่ะอันน่ะ อืม ได้กินแท้แน่นอนครับลูกค้าของบ่าวเทพครับ <laughs> อันนี้ใส่ปวดนะครับอืมใส่ปวดอืม เลี้ยงน่ากิน
ของแม่ปุ้ยไม่เอาไส้สองอันดีกว่า
อืม
หมดไม่ทัน
เมดมือละแผง <laughs> วันละแผงบ่าวเทพขายกับมือละแผงนะครับ อืม อันนี้เฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดเล่นๆซื่อๆเด้อบ่ว่าเฮ็ดเป็นอาชีพอีหลีครับ โอ้ดันขึ้นมาปลุกเลยว่ะ อืมเฮ็ดเล่นๆซื่อๆบ่เฮ็ดอีหลี เออเฮ็ดผมม่วนๆแก้เซ็งไปซั่นล่ะครับ อืมเวลาหมู่อยากก็เฮ็ดให้ไปกิน อืม อืมเห็นไหมง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆหยอดไข่ลงไปใส่หลุม อืม แซ่บเลย หอมตัวล่ะ หอมไข่ครับ เปิดอ่ะเฮ้ย บ่ซิมให้เพิ่นเบิ่งป่ะ
ยังเช้าอยู่
เดี๋ยวมันเช้าอยู่ เออว่าเช้าสิตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วมาเฮ็ดก็เลย เออเอาไปส่งอันลูกค้าก็สิประมาณหกโมงเออ อันนี้เฮ็ดในบ้านก่อนครับอืมเฮ็ดในบ้านก่อน เฮ็ดในบ้านเพราะไอ้ นี่ เดี๋ยวสิมีตลาดก็สิไปตลาดนะครับ บ่าวเทพก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เนาะ อืมเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่บ่ได้ เป็นธุรกิจโดยตรงปานใด อืมเฮ็ดเล่นไปซั่นล่ะครับอืม มื้อนี้บ่าวเทพก็มาฝากคลิปดีๆเด้อฝากติดตามฝากชมไว้นะครับอืมสวัสดีครับผม